สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปุ้นแล้วสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะคะอยู่ใน AskMee ค่ะ อี พี นี้เราจะมาพูดคุยกันประกันอีกแล้ว แต่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับอายุแน่เป็นเรื่องของตัวประกันสุขภาพ รวมๆกันแล้วก็คือจะถามว่าประกันสุขภาพควรทำตอนอายุเท่าไหร่ คำถามนี้ยอดฮิตมาก เวลาปุ้นตอบปุ้นจะให้คำตอบยังไงดี
คุณรู้สึกว่าคำถามประกันเนี่ยเริ่มจะฮิตขึ้นเรื่อยๆนะพี่ อาจจะด้วยว่ายุคโควิดด้วย เราเห็นเรื่องวิบัติของสาธารณสุขนะความแบบว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เรื่องของประกันสุขภาพเป็นหนึ่งอันที่ฮอตฮิต ประกันสุขภาพกับอายุเนี่ย จริงๆตอบคำถามเนี้ยก็อยากจะตอบตอนปลายทางว่ามันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่นะพี่แต่เรื่องของประกันสุขภาพกับเรื่องของอายุ
อืม
เพราะว่าเวลาเราเลือกซื้อประกันสุขภาพอ่ะคุณจะพาไปพาไปคิดนะว่าเวลาเราเวลาหลักคิดในการเลือกซื้อว่าตกลงฉันต้องซื้อไหมฉันต้องซื้อตอนไหนอายุเท่าไหร่ซื้อแบบไหนดีอะไรเงี้ยเวลาเราคิดเรื่องเนี้ยอยากจะพาไปคิดแบบนี้ว่าก่อนที่เราจะซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเราต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าอะไรเป็นตัวฉุกใจให้เราอยากซื้อประกันสุขภาพส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากค่ารักษาพยาบาลอ่าเราเห็นแล้วว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันมันแพงบ้างมันมีส่วนเกินบ้างการที่มันมีค่าใช้จ่ายสูงมันมีส่วนเกินมันแพงเนี่ยมันมักจะเกิดจากการที่เราอ่ะไม่ได้ใช้สิทธิ์ของสวัสดิการภาครัฐเพราะอย่าลืมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ไม่สิทธิ์ประกันสปสชเนาะประกันสุขภาพทั่วหน้าก็สิทธิ์ประกันสังคมหรือบางคนก็เป็นสิทธิ์ข้าราชการนี่คือสามสิทธิเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเป็นสามสิทธิ์หลักที่ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยจะต้องอยู่ไม่สิทธิ์ใดก็สิทธิ์หนึ่งในเนี้ยอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันค่ะว่าการใช้การที่เรามีสิทธิ์พวกนี้เราได้ใช้สิทธิ์ไหมเพราะถ้าเกิดเราเป็นคนที่ใช้สิทธิ์พวกนี้ได้อย่างคล่องแคล่ว
อ๋อ อืม
expert นะพี่เรียกได้ว่าการรักษาพยาบาลเนี่ยอาจจะแบบประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากเพราะว่าเรารู้จักวิธีการใช้สิทธิ์อย่างเงี้ย
คำว่าคล่องแคล่วของปุ้นนี่หมายถึงว่าเราอาจจะรู้ว่าจะต้องใช้สิทธิ์ไหนรักษาแบบไหนถึงจะทำให้เราเนี่ยจ่ายเงินน้อยที่สุดถูกไหม
ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญเราต้องรับได้กับเงื่อนไขของระบบนั้นๆของเขาถ้ารอต้องรอได้ยาบางตัวถ้าไม่ได้ต้องเข้าใจเพราะว่ายาบัญชีหลักกับยาที่อยู่นอกบัญชีเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันเราถ้าเราใช้สิทธิภาครัฐเนี่ยต้องบอกว่ามันคือสวัสดิการพื้นฐานเนาะที่มันคือค่าเฉลี่ยของคนทั้งประเทศอ่ะการที่เราอยากจะเลือกอ่ะมันอาจจะออปชั่นตรงเนี้ยมันจะน้อยลงเราอาจจะไม่สามารถเลือกได้ว่าฉันต้องการยาตัวนี้ฉันต้องการคุณหมอท่านนี้เท่านั้นฉันต้องการการรักษาพยาบาลแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยคุณคิดว่าการเลือกอ่ะมันจะมันจะน้อยลงเพราะทุกอย่างมันคือมาตรฐานไงมันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดอันนี้ลีฟไว้สำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยสวัสดิการแค่ภาครัฐเท่านี้ก็เพียงพอแล้วฉันไม่ได้อยากได้อะไรนอกเหนือจากตรงนี้ถ้ามันมีรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นส่วนต่างส่วนเกินอ่ะมันอาจจะเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ไม่ได้เยอะมากนะพี่ถ้าเกิดเรารู้จักใช้สิทธิ์ของทางภาครัฐ
อืม ใช่ อ่ะจริง
แต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่อ่ะมาอีกกลุ่มคนหนึ่งละกลุ่มคนที่แบบอืมไม่ค่อยแบบสะดวกใจกับการใช้สิทธิ์ในตรงตรงนี้อาจจะด้วยว่ามันไม่สะดวกมันมันเสียเวลาตัวเองมากเกินไปเรา
ไม่เหมาะไม่เหมาะอย่างนี้
ไม่เหมาะอ่ะไม่เหมาะเนี้ยแล้วเราไปขยับไปใช้โรงพยาบาลที่เป็นเอกชน
อืม
หรือโรงพยาบาลที่มันอยู่นอกเหนือจากสิทธิต่างๆเหล่านี้ อันเนี้ยแน่นอนค่ะคือเราอ่ะก็คือต้องรับค่าใช้จ่ายเอาไว้เองแล้วค่าใช้จ่ายส่วนเนี้ยมันแพง ใครที่มีสวัสดิการภาคเอ่อเอกชนเนาะทำงานบริษัทเนี้ยแล้วเราเห็นแล้วว่าสวัสดิการตรงเนี้ยประกันกลุ่มอะไรก็แล้วแต่มันไม่เพียงพอหรอก แล้วประกันกลุ่มส่วนใหญ่อะพี่ มันก็ไม่ได้เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลหนักๆหน่วงๆหรอกพี่หนูมีน้องที่รู้จักกันอายุยี่สิบกว่าไปผ่าตัดมา
จริง
โดนไปเป็นแสนนะแม้ว่าประกันกลุ่มอ่ะจะ support ไปได้ส่วนหนึ่งแต่มันมีส่วนต่างที่มันเยอะมากๆที่เมื่อเทียบกับเงินที่เขาแบบว่าเมื่อดูกับความเสี่ยงของเขาอะไรเงี้ยมันเป็นการเงินที่เยอะมากเมื่อเทียบกับเราเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อประกันสุขภาพสักฉบับหนึ่ง
ต้องจ่ายเอง
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูอ่ะถ้าเกิดเราอ่ะเลือกที่จะใช้โรงพยาบาลที่มันมีความสะดวกสบายมากขึ้นค่าใช้จ่ายมันก็จะแพงขึ้นคราวนี้เราก็มาดูแล้วว่าไอ้ค่าใช้จ่ายส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราอ่ะจะรับความเสี่ยงด้วยวิธีไหน เราจะใช้วิธี absorb ด้วยตัวเองก็คือใช้งบการเงินงบดุลน่ะ balance sheet สินทรัพย์ตัวเองเลย
จ่ายเองนั่นเอง
กางสินทรัพย์เองเออจ่ายเองอย่างนี้เรียกว่ารับความเสี่ยงไว้เอง รับไว้เองจ่ายเองเจ็บเองจบเองอ่ะก็คือใช้เงินสดกันไปเลยเราจะใช้วิธีนี้ไหมหรือเราจะใช้วิธีโอนความเสี่ยงทุกครั้งที่มีการโอนความเสี่ยงก็มีค่าใช้จ่ายไม่ใช่ไม่ใช่โอนโอนกันฟรีๆ
อืม ไม่ใช่โอนลอย
ค่า โอนลอยค่าโอนความเสี่ยงมันก็มีก็คือค่าเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายนั่นเอง คราวนี้ต้องมาดูว่าคุ้มไหมกับการโอนความเสี่ยง คนอายุน้อยๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะซื้อเบี้ยซื้อประกันสุขภาพเนี่ยด้วยเงินที่น้อยมากเพราะฉะนั้น ใช้เงินน้อยแลกเงินเยอะคุ้มครองเงินที่มันสูงอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วมันเกิดขึ้นทีหลักหลายแสนหลักเป็นล้านบางคนเป็นล้านก็มีฉะนั้นก็ต้องดูว่าคุ้มไหมส่วนใหญ่แล้วคนอายุน้อยเนี่ยมันจะคุ้มพี่เพราะมันคือเงินหลักหมื่นแลกเงินหลักเป็นล้านหรือเงินหลักเป็นแสนแสนมันก็มักจะคุ้มเนาะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยมักจะคิดว่าเอ๊ะฉันต้องซื้อประกันตอนอายุเท่าไหร่ถึงจะคุ้มอันนี้ปุ้นเลยคิดปุ้นเดาใจนะว่าอายุมันเลยมาโผล่แถวๆนี้เพราะว่าอายุน้อยๆเนี่ยการโอนความเสี่ยงเนี่ยมันใช้เบี้ยน้อยมันใช้ค่าใช้จ่ายในการโอนความเสี่ยงอะน้อย
อืม อืม ถูก อันนี้จากประสบการณ์จริง ส่วนใหญ่เวลาเราจะเจอคนที่มาแนะนำว่าคนต้องซื้อประกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอายุน้อยอ่ะทำไปตั้งแต่ต้นๆน่ะมันคุ้มกว่าอยู่แล้วหนึ่งเลยอย่างที่ปุ้นบอกเรื่องของเบี้ย แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะปุ้นที่พี่แต่ว่าเรื่องอายุอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเขาก็จะบอกว่ายิ่งแก่ตัวไป เราก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
อ่าใช่ถูกต้องก็คือเพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องของอายุเท่าไหร่ดีอ่ะปุ้นเลยคิดว่ามัน
ใช่ไหม
มันตอบเป๊ะๆเป็นเลขไม่ได้ ว่าต้องอายุเท่าไหร่เพราะอย่างที่เมื่อกี้เล่ามันไม่มีหลักคิดไหนเลยนะหลักไหนที่บอกว่าตัดกันที่อายุ
ใส่อายุเข้าไป
เออใส่อายุเกินสามห้าต้องซื้อน้อยกว่าสามห้าห้ามซื้ออะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันอยู่กับไลฟ์สไตล์และมันอยู่กับรูปแบบของการจัดการความเสี่ยงของเราแล้วก็เอ่อความคุ้มค่าในการโอนย้ายความเสี่ยงกลายเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะคือแม้ว่าคนอายุน้อยๆซื้อประกันสุขภาพด้วยเบี้ยที่มันจ่ายน้อยกว่าใช่ปะแต่สุดท้ายแล้วปลายทางถ้าเราถือประกันนี้ไปยาวๆเราก็โดนเพิ่มเบี้ยประกันขึ้นตามอายุของเราอยู่ดีอีกหนึ่งความเข้าใจผิดของคนก็คือว่าถ้าซื้อตอนอายุน้อยๆจะได้เบี้ยที่ถูกกว่าไปตลอดอันนี้ไม่จริง
อยู่แล้ว ไม่
สำหรับประกันสุขภาพอะไม่จริง เพียงแต่ว่าที่คนเขาข้อดีของการซื้อตอนอายุน้อยนะพี่อายุน้อยอ่ะเราจะยังไม่ค่อยป่วย เราจะไม่ค่อยมีโรคประจำตัวเราไม่ค่อยมีบาดแผลเราไม่ค่อยมีร่องรอยอะไรที่แบบว่าน่าเป็นห่วงมากนักเพราะฉะนั้นเวลาซื้อประกันสุขภาพปุ๊บหนึ่งคือสมัครง่ายอนุมัติง่ายแล้วก็คุ้มครองครบทุกอวัยวะ
อ่านี่ไง
ครบทุกส่วนเลย จะตับไตไส้พุงคือคุ้มครอง
หมด
อ่าแต่ถ้าเกิดเราไปทำตอนอายุเยอะๆอ่ะอายุเยอะๆบางทีอ่ะเราผ่านชะตาชีวิตนี้มาเกินครึ่งชีวิตอ่ะมันมีร่องรอยมีบาดแผลของความเป็นอยู่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเคยไปผ่าตัดก้อนเนื้อเคยตรวจเจอตรงนั้นตรงนี้เคยเป็นโรคอันนั้นอันนี้อันเนี้ยมันก็จะทำให้ประกันสุขภาพที่เราซื้อเหมือนกันเลยนะกับตอนที่อายุน้อยๆนะคุ้มครองไม่ครบอวัยวะก็ได้เช่นไม่คุ้มครองบางส่วนเนี้ยกลายเป็นว่าจ่ายเบี้ยเหมือนกันเท่าเพื่อนแต่เพื่อนอ่ะถือแบบประกันนี้มาเป็นสิบปีแล้วแต่เราเพิ่งมาซื้อตอนอายุสี่สิบ เรากลายเป็นว่าได้ความคุ้มครองไม่ครบอวัยวะไม่ครบชิ้นทั้งๆที่จ่ายเบี้ยเท่ากันคุณมองว่ามันเลยเป็นเรื่องประมาณนี้มากกว่าฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะก็ต้องมาแมทช์กับแผนการเงินของเราว่าโอเคเราบริหารจัดการมันได้ไหมนี่คือรูปแบบของการโอนความเสี่ยงที่เราโอเคหรือเปล่ามากมากกว่าการจะบอกว่าอายุเท่าไหร่ควรซื้อหรืออายุไม่เท่าเท่าไหร่ไม่ควรซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องอายุมันไม่ค่อยเป็นประเด็นในเรื่องของการตัดสินใจอ่ะ
พอฟังพูดแล้วพี่ชอบอย่างหนึ่งเลยนะไอเดียของการเลือกซื้อประกันสุขภาพคือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความจำเป็นหรือวิธีการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันนะบางคนถ้าแบบไม่ได้แบบเขารู้สึกเขาไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากอย่างที่ปุ้มบอกบางคนจะเริ่มนึกถึงประกันสุขภาพก็ต่อเมื่อต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วรู้สึกว่ามันแพงจนเกินไปนั่นแสดงว่าชีวิตคุณเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงเกิดขึ้นก็ต้องมานั่งตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะรับความเสี่ยงไว้เองหรือจะโอนความเสี่ยงให้บริษัทประกันเข้ามาช่วยดูแล แล้วก็ค่อยไปหากันต่ออีกทีนะว่าประกันสุขภาพเนี่ยควรจะต้องเป็นแบบไหนมันเลือกกันได้
เพราะว่าเวลาเรามีแล้วก็ที่สำคัญอันนี้แชร์ประสบการณ์นะพี่คนที่เข้ามาถามเรื่องของประกันสุขภาพกับปุ้นเนี่ยปุ้นจะถามก่อนเลยว่าที่ผ่านมาไปรักษาอะไรมาบ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าคนที่มองหาประกันเนี่ยมักจะเป็นคนที่เจอปัญหาค่ารักษาพยาบาลมาก่อนถึงมองหาแต่ว่าการมองหาใน
อืม
stage ที่เราไปป่วยมาแล้วอะโอ้พี่มันยากมากมันยากมากในระบบประกันเพราะว่าประกันอะเขามันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ความเสี่ยงนะไงคือประกันเขารับบริหารความเสี่ยงเนาะแต่ทันทีที่ความเสี่ยงนั้นมันเกิดขึ้นแล้วอะมันมันบอกแล้วว่าเราป่วยไม่ป่วยอะคือเราไปป่วยมาแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ความเสี่ยงแล้วมันกลายเป็นปัญหาสุขภาพไปแล้วมันไม่ใช่ความเสี่ยงเรื่องของสุขภาพแล้วอันเนี้ยประกันเขาก็ไม่รับประกันเหมือนกันอืม
มันไม่ ถูกมันไม่ใช่เรื่องของความเสี่ยงมันเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วล่ะ
ใช่นั้นอันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่บางทีแบบโอ้ตอบยากมากบางคนแบบช่วยหาประกันให้หน่อยอะไรเงี้ยคือมันหายากมากจริงๆนะพี่ในตลาดที่แบบเขาจะรับอ่ะถ้าเกิดเขารับอะต้องตั้งคำถามอีกว่าทำไมเขาถึงรับอ่ะ
ทำไมเขารับ
โอ้
มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าในแผนประกันในกรมธรรม์ฉบับนั้นมันมีข้อยกเว้นอะไรไหมหรืออะไรที่ต้องไปนั่งอ่านรายละเอียดกันเย่อะขึ้นเนาะก็เอาเป็นว่าให้รู้ไว้เลยแล้วกันว่าการซื้อประกันสุขภาพการถามเรื่องอายุอาจจะไม่ใช่คำตอบที่จะทำให้เราเนี่ยค้นหาประกันแบบที่เหมาะได้เจอเราควรจะต้องบอกให้ชัดไปเลยว่าเราอยากมีประกันสุขภาพไปเพื่ออะไรเราจะได้หา
ใช
product ที่มันตรงได้นั่นเองเหมือนเดิมค่ะให้ปุ้นฝากคำถามถ้าอยากมีคำถามเพิ่มเติมส่งมาทางไหนได้บ้าง
ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงใครที่อยากจะให้ดูแบบประกันแบบช่วยดูให้หน่อยว่าอันนี้เหมาะรบกวนนะคะ แอดมาที่ ไลน์ แอด MeeMoney เนาะ แอดตัว แอดไซน์ นะคะ MeeMoney แล้วก็ถ้าถ้ามีแบบประกันในมือรบกวนส่งตัวแบบประกันในมือมามามาให้ดูก็ได้ แต่อันนี้ต้องขอนิดนึงถ้ามาแต่ชื่อแบบอะบางทีบางอันปุ้นรู้จัก บางอันปุ้นไม่รู้จัก ก็อาจจะมีข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนนะถ้าเกิดมีเอกสารมาให้ช่วยอ่านอ่ะอันนี้เดี๋ยวช่วยอ่านให้นะคะ ก็ส่งมาส่งมาได้ที่ ไลน์ นะคะ แอด MeeMoney ค่ะ
นั่นแหละค่ะหรือว่าจะติดตามกับรายการ AskMee ก็ได้นะอาจจะมีบางประเด็นคำถามที่เราหยิบมาแล้วตรงใจกับคุณก็ได้ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากใครอยากให้คำถามของคุณได้รับการตอบแบบ AskMee สามารถส่งคำถามของคุณมาได้ที่
ลองดูที่ description ด้านล่างนะคะ จะมีช่องทางในการส่งคำถามไม่ว่าจะเป็นผ่านอีเมลหรือว่า inbox ผ่าน Facebook รวมถึงสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เหมือนกันค่ะ และคำถามของทุกคนนะคะ ก็จะสามารถนำมาถูกตอบในคลิปแบบนี้นั่นเองค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ